ดูมา
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องเอย่าเช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่ที่โรงแรมกกวิวเชียงรายค่ะ ที่โรงแรมกกวิวเชียงรายนี้ มีท่าเรือให้เราไปนั่งเรือล่อง ไปงานดอกไม้อาเซียนนะคะ เรามารอเรือกันเลยดีกว่า นี่นะคะ บรรยากาศสวยมากเลย นี่บรรยากาศ นี่คือแม่น้ำของเรานะคะ รอแป๊บหนึ่งเนาะเอ้ยมีปลาด้วยดิ
ก็แปลก
มารอแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้เรือกำลังมาค่ะดูนั่นสิ
ใช่ไหม
เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะนั่งเมื่อไหร่ ดูน้องเอย่าสิคะ <laughs> น้องเอย่าดีใจมากๆเลย ตอนนี้เรือก็มาถึงแล้วค่ะ นั่นไง นี่ อ้าเรือ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเรือแล้วนะคะ เอาเรือกันเถอะ
ไปเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตัวไหม
โอ๊ยการนั่ง
อืม
นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงเรือแล้วนะ เราต้องใส่เสื้อชูชีพก่อน นี่คือคุณลุงค่ะ นี่เราใส่เสื้อชูชีพแป๊บนึงเนาะ
เพื่ออะไรใส่เสื้อชูชีพเพื่อ
เพื่อป้องกันการจมน้ำค่ะ
เพื่อความปลอดภัย
ใช่ น้องเอย่าว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ อุ้ย น้องเอย่าตกใจจริงๆนะคะ อุ้ยน้ำเย็นอ่ะอุ้ย อุ้ย สนุกจังเลย อุ้ย โอ้ยเย็นเนาะมาม่าเย็นไหมอะ ดูสิ บรรยากาศสวยมากเลย อุ้ย อุ้ย มีบ้านเก่าด้วย มีบ้านเก่าด้วยนะคะทุกคนแล้วนั่นอะไรปลาฉลามเหรอ นั่นคือหัวเรือนะคะ อุ้ยสวย อู้
เย็นไหมคะ เย็นไหมคะ
เย็นมากเลยค่ะ เย็นมากเลยนะคะ อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ ในเพจเอ เอ คิเช่นเฟซบุ๊กค่ะ เราเห็นหลายอย่างเลย เราเห็นเรือกับที่กำลังมาด้วยนะ เออจะไปรับเรือต่อไหมอ่ะ
เต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเลยค่ะน้ำเย็นมาก หนูกลัวจมน้ำค่ะ เย็นมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้เราแบบว่าสนุกมากเลยตื่นเต้นมากเลยครั้งแรกนะคะ ดูสิ เราเห็นโรงแรมด้วยนะคะ นี่เป็นร้านอาหารค่ะ เอาล่ะ เอาล่ะทุกคน เดี๋ยวเรา
รับสายเลย
เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเมื่อถึงเดี๋ยวน้องเอย่าจะพาทุกคนพาทัวร์นะคะ อ่ารอแป๊บนึงนะ ดูสิสวยเนาะ ดูสิสวยมากเลย ทางนี้ ถ้าใครชอบอย่าลืมติดตามในเพจ เอย่าคิดเต้นด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะโอเคไหม ตอนนี้เราใกล้จะถึงแล้วนะคะทุกคนรออีกแป๊บนึง ใกล้ถึงแล้วนะคะทุกทุกคนตอนนี้น้องเอย่ากินลูกอม รอแป๊บนึงนะ นั่นไงใช่ไหม
ใช่
ว้าวสวยมากๆเลย เราต้องรีบไปดูกันนะคะ สวยมากเลยเนาะ เอาล่ะทุกคนเตรียมตัวกันไว้ดีๆนะคะ เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ อุ้ย ไป
มันผู้ใหญ่ สามสิบเด็กยี่สิบ
ไปตอนนี้เราถึงแล้วนะคะมา อ่ะ ลงทางนี้ก็ได้ โอ้โอ้ค่ะ แล้วตอน แล้วตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะที่เขา อ่ะไปดูกันเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกทีไหมเพราะว่า อ่ะเอ๋ย่าจะปวดอะไรเขา ทุกคนตรงนี้สวยมากๆเลยเดี๋ยวน้องเอย่าพาไปดูอีกที่หนึ่งนะคะอีกที่หนึ่งต้องสวยมากแน่นอน ตอนนี้เราเจอหมาด้วยค่ะทุกคน เพราะไม่ใช่ต้องสุนัขสิคะ
ไป
อืมอืม